หนึ่งสองสามค่ะเรียบร้อยจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามมาบข่าพัฒนาครับระยอง ในฟุตบอลลีกครับ วี ไอ พี ครับระยองครับ วันนี้วันเสาร์ครับ จูรี่ครับ สองพันยี่สิบห้า จะเป็นรุ่น ห้าสิบ อัพครับวันนี้ครับ
หนึ่งสองสามค่ะเรียบร้อยจ้า หนึ่งสองสาม
ที่ว่ามีของใหม่มาหรืออะไรมาถามก่อนนะครับ เหลือง
นะครับวันนี้เป็นท่านอาจารย์เก่งครับวีรภาคครับกระลอกดำแห่งเมืองทับมาครับลงทำหน้าที่ครับ แล้วก็ลายที่หนึ่งเป็นท่านอาจารย์ไข่ครับ ลายที่สองเป็นท่านอาจารย์วพัฒสิทธิ์
จับมือมองกล้องอย่างนี้
กับผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สี่ครับ เป็นอาจารย์ไม้ครับ พงศธร นะครับวันนี้ก็เวลาสักประมาณบ่ายสามนะ <laughs> อาจารย์ไม้ครับ แดดกำลังดีเลยครับ นะครับฝั่งฝั่งซ้ายก็จะเป็นเป็นตะพงครับ นะครับเอาบรรยากาศมาฝากครับ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ด้วยให้แมวชัยด้วยนะครับกดคอมเมนต์ได้ครับ นะครับก่อนเริ่มเกมครับวันนี้ครับ